สวัสดีครับผม ERROR MAN นะครับ คลิปนี้เราจะมาทำตัวเปิดเบาะ Forza ให้มันเด้งอัตโนมัตินะครับ โดยของเดิมพอกดแล้ว เบาะจะไม่เด้งนะครับ มันจะต้องใช้มืออ้าออกมานะครับ แต่ตัวนี้เราจะใส่สปริงเป็นสปริงโช้คนะครับ อันนี้จะทำเองนะครับ เป็น DIY นะครับ จะใส่สปริงแกนสปริงไปที่ ช่องว่างตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่ามันจะเด้งหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเราก็หาสปริงโช้คนะครับ สปริงแกนโช้คหน้าครับ จะเอามาตัดนะครับ ขนาดก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วลองใส่ดูนะครับว่ามันจะ เด้งอัตโนมัติหรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็ตัดสปริงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ดูนะครับ ก็ขนาดน่าจะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวลองยัดเข้าไปดูนะครับ
แน่นเกินก็ตัดออกอีกสักข้อหนึ่ง
ไม่ใช่มันเดี๋ยวจะหลวมเกินอีก
เดี๋ยวมันหย่อนรวมเกินมันหย่อนเลย
ต้องให้มันเข้าไปตรงปุ่มมันพอดี ใช่ไหมครับเนี่ย
หลังจากที่ใส่สปริงเข้าไปแล้วมันก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับนี่เราวางไว้ ตรงกลางระหว่างสปริงเดิมของเขานะครับ แล้วก็ตัดสปริงให้พอดีแล้วก็ยัดเข้าไปในร่องนี้นะครับ ตรงนี้เป็นรอยนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ อยู่ด้านในอยู่แล้ว
แล้วก็ดูว่ารอบวงได้โอเคก็ตีขอบ
พอเรากดนะครับเบาะก็จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ ต่างจากของเดิมนะครับ ของเดิมจะไม่เด้งนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการใส่สปริงให้เบาะเปิดอัตโนมัตินะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ